สวัสดีครับอันนี้จะเป็นตัวระบบ เช่าที่จอดรถนะครับ หรือเป็นระบบ เกี่ยวกับที่จอดรถนะครับ มีการจอดรถเข้าจอดรถออกนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับ เข้าระบบนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยก็เป็นแอดมินนะครับเข้ามา หน้าแรกจะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ หน้าแดชบอร์ดก็จะบอกว่ามีคนเช่าเท่าไหร่นะครับ เข้าออกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นรายกลุ่มนะครับ ใส่โทเค็นกลุ่มเข้าไป อันนี้เป็นผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งาน เดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งก่อน นี่เห็นไหมลบทิ้งได้นะครับ ลบเพิ่มแก้ไขได้ปกติครับ ผู้ใช้งาน ต่อไปก็จะเป็นที่จอดรถครับ ว่ามีที่จอดรถตรงไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบันทึกที่จอดรถนะครับ เป็นล็อกที่จอดรถ อย่างแรกเรามาเพิ่มที่จอดรถก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ จะให้ดูว่ามันเพิ่มลบแก้ไขได้ ผมจะเพิ่มสัก2จุดแล้วกันครับเพิ่มที่จอดรถ A1 แล้วกันนะครับ A1-1 การอธิบายก็อาจจะเป็น ชั้น1ช่อง1นะครับ ต่อไปเพิ่มต่อนะครับ A1-2 นะครับ ชั้น1ช่อง2เราก็เพิ่มไปครับเรื่อยๆนะครับ อยากจะมีกี่ช่องอะไรก็ว่ากันไป ต่อไปเป็นผู้ใช้งานนะครับ เพิ่มชื่อเพิ่มทะเบียนรถไปครับ ผู้ใช้งาน ชื่อ นายจอดนาน จอดตรงนี้นะครับ ทะเบียนรถกไก่ขอไข่กทม หมายเหตุไม่มีแล้วกันนะครับ ทำ user ให้เขาด้วยครับ เช่น A001 แล้วกัน แล้วก็รหัสผ่านเป็น A001 A001 บทบาทเป็นผู้เช่านะครับ สถานะใช้งานอยู่ กดบันทึก นะครับ ก็จะเข้ามานะครับ เห็นไหมมีผู้เช่านะครับ บทบาท พอมีผู้เช่าแล้วเนี่ย เห็นไหม A1-1 เนี่ย ที่จอดรถมันก็จะไม่ว่างแล้ว เห็นไหมครับ ช่อง1ชั้น1ช่อง1ที่เป็น ของนายจอดนานเนี่ย เห็นไหมก็ไม่ว่างแล้ว คราวนี้เราก็ดูสถานะได้แล้วว่า ไอ้ที่จอดเนี่ยมีเจ้าของแล้วนะเช่าไม่ได้แล้ว พอเรามากดเพิ่มในระบบนะครับ ก็จะเห็นว่าที่จอดรถ A1-1 หายไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนเช่าไปแล้ว ต่อมาเราบันทึกที่จอดรถครับ มากดคำว่าบันทึกการจอดรถ นะครับ กดเพิ่มบันทึกการจอดรถ คราวนี้ก่อนที่เราจะเพิ่มบันทึกการจอดรถเนี่ยเดี๋ยวจะสอนวิธีการ เพิ่มลายเข้าไปก่อนนะครับ เอาลายเข้าไปได้ยังไงนะครับ ให้เราสร้างลายกลุ่มขึ้นมาก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ผมสร้างลายกลุ่มขึ้นมาแล้วครับว่า parking นะครับ test parking ตัวนี้ ให้เราสร้างขึ้นมาเลยครับ เป็นลายกลุ่มนะครับ1อัน พอสร้างลายกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เรามาที่ตัว Line Notify นะครับ search Google search ว่า Line Notify นะครับ กด Line Notify เข้ามา กดเข้าสู่ระบบครับ แล้วก็เข้าระบบ พอเข้ามาในระบบแล้วนะครับ เราก็ มาที่ตรงขวามือบนนะครับ มาที่หน้าของฉัน นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าออกโทเค็นนะครับ คลิกมาที่ออกโทเค็น ตรงนี้เราก็พิมพ์ชื่อกลุ่มของเรานะครับ ตรงนี้พิมพ์ชื่อกลุ่มของเรา ของผม Test Parking นะครับ ชื่อกลุ่ม Test Parking นะครับ คลิกไปที่อันเดียวนะครับ สีเขียวขึ้นมา แล้วก็ ชื่อแสดงแจ้งเตือนนะครับ อาจจะแบบ alert แล้วกัน นะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าออกโทเค็น ก็จะได้โทเค็นมาครับ ให้เรา ดับเบิลคลิกหรือว่าคุมก็ได้นะครับ แล้วแต่ คัดลอกนะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้คำว่าคัดลอกตรงนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาที่ไลน์กลุ่มครับ มาที่หน้าระบบของเรา เอามาวางครับ แล้วกดบันทึก นะครับ คราวนี้มันก็จะได้แล้ว error แจ้งที่มันเด้งแจ้งเตือนมาเนี่ย ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ มันก็จะบันทึก โทเค็นไลน์แล้ว ต่อมากลับมาที่ไลน์ครับ ให้เราเชิญครับ มาที่ไลน์ตรงนี้ครับ เชิญ เรา search คำว่า Line Notify ครับ เชิญเข้ามาครับ เห็นครับ ตัว Line Notify ก็เชิญเข้ามาในกลุ่มแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับ คราวนี้เราจะมาบันทึกการจอดรถ เลือกทะเบียนรถครับ ก็จะมีนายจอดนานถูกไหมครับ ที่เราบันทึกไปเมื่อกี้ ไปบันทึก เห็นไหมครับว่านายจอดนานเนี่ยก็บันทึกแล้วว่าเข้ามากี่โมงนะครับ เข้ามากี่โมง เสร็จแล้วมันจะเด้งไปที่ไลน์ครับ แจ้งเข้าจอด นะครับ เลขทะเบียนนี้แจ้งเข้าจอดกี่โมง เห็นไหมครับ ต่อมาเราก็กดออกครับ ออก เห็นครับนายจอดอนันต์ออกไปแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรถออก เป็นไงครับ ใช้งานไม่ยากนะ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับระบบเช่าที่จอดรถระบบ ดูแลการจอดรถเข้าๆออกๆนะครับ